กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะและ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ อยากได้แนวทางฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นก็อย่าลืมแวะเข้ามาเอากันได้นะคะ ฟรีนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า โอเคนะคะ เดี๋ยวพามาสรุปแนวทางสายด่วนกันนะคะ สำหรับสายด่วนนะคะ เฉพาะกิจนะคะ26มานะคะ26เข้าชุดเด่น16เข้าตัวกลับนะคะ ตัวกลับ54หลุดนะคะ จับ5มา6เสียดาย94หลุด58หลุด นะคะ เมื่อวานทูบมา58 34เลยนะ มาบนล่างเลยนะทูบนะพี่น้องในบ้านนะ30หลุดนะโพดโพสมโอบังโมกแต่ง มาแต่เฉพาะกิจบนล่างนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมแนวทางของวันนี้กันเลยนะคะ4774นะคะ2112 43ตัวเก่าตัวเดิมนะคะ เขียนไปแล้ว2772อีกคู่หนึ่งนะคะ ขอเป็น70นะคะชอบ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า